สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ มากันต่อกับ อี พี มาเช้านะครับ ที่โดนตัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สององค์ส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่ง ห้าสิบ บาท อ่ะ เริ่มกันเลย กับองค์ที่หนึ่ง อ่ะ นี่ละกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหล่อชินราชนะครับ อ่า นี่นะครับ ต่อจากมาเช้าเลยนะครับ ต่อไปครับ องค์ที่สองนะครับ จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้ง แต่ของของส่งหมดทุกรายการแล้วนะครับ ของส่งหมดทุกรายการแล้วนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่สองนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ต่อไปครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ เอาเป็นขุนแผนนะครับ นี่นะครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกนะครับ จะเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมแปดรอบนะครับ เหรียญกระไหลเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ อ่า เป็นพระอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดก็จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ ก็จะเป็นพระกุสายเหนือนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ เหรียญหล่อนะครับ นี่เหรียญหล่อนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ เตารีดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ ก็จะเป็นวัดเกตนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ตลกหรือนะครับ นอกพิมพ์นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่ ต่อไปครับ สิบห้าครับ สิบห้า นี่เลย เป็นชินราชใบเสมานะครับ เนื้อดินนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ หลังแบบนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ สิบหก ต่อไปครับ สิบเจ็ดครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกระพร้อมนะครับ เหรียญกระไหลเงินนะครับ นี่องค์นี้สิบแปด องค์ต่อไปครับ สิบเก้าครับ นางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเก้าแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระกุเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบ เนื้อดินนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ วัดเกตต่อแล้วกันนะครับ นี่ พิมพ์นักกล้ามหรือเปล่าไม่มั่นใจหรือว่าแข้งหมอนอะไรสักอย่างนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบสองนะครับ อ่า เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ ศูนย์ห้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ อ่า ก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับ นี่ คล้ายๆหลวงพ่อน้อยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ นี่นะครับ สมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบห้านะครับ อ่า อกคุดนะครับ บางขุนพรหมอกคุดกุเก่านะครับ ยี่สิบห้า ต่อไปครับ ยี่สิบหกนะครับ ก็เอาเป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก ต่อไปครับ ยี่สิบเจ็ด อ่า พระผงสุพรรณนะครับ เนื้อสีขาวนะครับ หน้าแก่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่เหรียญกระไหลเงินนะครับ ยี่สิบแปด ต่อไปครับ ยี่สิบเก้าครับ ปิดตาไม่รู้ที่นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ดีกว่าวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ นี่เนื้อเน่าๆนะครับ สามสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสองนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับ สามสิบสอง ต่อไปครับ สามสิบสามนะครับ อ่า บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่กูเก่าพิมพ์ฐานคู่ สามสิบสาม ต่อไปครับ สามสิบสี่นะครับ พระรอดนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สามสิบสี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้า อ่า บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้กูเก่านะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ สามสิบห้านะครับ ต่อไปครับ สามสิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กุ อะไรกุวัดกัลยานะครับ เป็นสมเด็จสามเหลี่ยมกุวัดกัลยานะครับ สามสิบหก ต่อไปครับ สามสิบเจ็ดนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับ สามสิบแปดนะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับ สภาพกรุก้อนนะครับ นี่นะครับ สามสิบแปด ต่อไปครับสามสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับเหรียญกระไหล่เงินนะครับสามสิบเก้าต่อไปครับสี่สิบครับ หลวงปู่ทวดต่อครับเตารีดนะครับศูนย์ห้านะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> นี่นะครับสี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับ อ่าเกศบัวตูมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับเป็นเป็นพิมพ์เกศบัวตูม ต่อไปครับสี่สิบสามนะครับก็จะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับนี่นะครับสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับสี่สิบสามองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับนี่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับสี่สิบห้านะครับสมเด็จกุวัดกัลยานะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเอ้ยพิมพ์เจดีนะครับ <coughs> นี่นะครับ สี่สิบห้าต่อไปครับ สี่สิบหกอันนี้ก็จะเป็นพระของหลวงปู่ภูเช่นกันนะครับนี่นะครับ ปางอะไรนะที่นั่งแล้วก็มีสัตว์นะครับเขาเรียกปางอะไรไม่รู้นะครับสี่สิบหกต่อไปครับ สี่สิบเจ็ดนะครับวัดเกตนะครับตัดปีกกว้างนะครับนี่ตัดปีกกว้างๆนะครับสี่สิบเจ็ด ต่อไปครับสี่สิบแปดนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อสดนะครับกระไหล่เงินนะครับ ต่อไปครับสี่สิบเก้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเน่าๆนะครับนี่สี่สิบเก้าต่อไปครับห้าสิบครับ พระรอดนะครับนี่พระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าปิดตานะครับนี่เนื้อผงคุกลักไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับห้าสิบสามนะครับ อ่าบางขุนพรหมอกคุดนะครับกรุเก่านะครับห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับอ่าเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับกระไหล่เงินนะครับนี่องค์นี้นะครับห้าสิบสี่ ต่อไปครับห้าสิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แตกลายงาสวยๆนะครับห้าสิบห้า ต่อไปครับห้าสิบหกนะครับ วัดเกตนะครับนี่วัดเกตนะครับพิมพ์ตลกนะครับ ห้าสิบหก ต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับห้าสิบแปดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้ห้าสิบแปดแล้วนะครับ ต่อไปครับห้าสิบเก้านะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะนี่ ต่อไปครับองค์สุดท้ายองค์ที่หกสิบนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับมาต่อจากเมื่อเช้าก็มีแค่นี้แหละครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อองค์เดียวขอค่าส่งห้าสิบใครซื้อสององค์ไปแล้วส่งฟรีนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดเอ้ยท้ายคลิปท้ายคลิปมีมีด ลืมลืมลืมมาอย่าเพิ่งไปกันนะครับนี่นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับอ่างาแท้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าเล่มนะครับเป็นมีดปากกานะครับมีดปากกามีดหมอปากกาหลวงพ่อเดิมงานะครับนี่นะครับเป็นงานะครับ เป็นงาแล้วแหน่เป็นเงินนะครับนี่ นี่ดูนะครับดูนะครับเล่มละ สามพันห้าร้อย บาทต่อรองกันได้นะครับ อ่ะ ท้ายคลิปมีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ